สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนทนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกลับมาแล้วนะครับถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ตามข่าวนะครับว่าผมไปไหนมาก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมพักรักษาตัวจากอาการนิ้วนางฝั่งซ้ายผมอักเสบนะครับผมถามว่าอาการมันเป็นยังไงนะฮะอาการคือผมไม่สามารถที่จะงอนิ้วได้มากนะครับผมเพราะว่ามันจะเจ็บปี๊ดเลยนะเส้นข้างในมันปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถเหยียดนิ้วตึงได้นะฮะก็จะปี๊ดเหมือนกันนะครับผมก็ค่อนข้างจะขยับนิ้วแบบไม่ได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าผมก็เลยปล่อยให้นิ้วมันได้พักยาวๆไปนะฮะแต่ตอนนี้มันเกือบหายดีใช้คำว่าเกือบนะฮะถ้าเทียบก็ประมาณ 85% ถึง 95% แล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะประมาณไหนดีก็ประมาณนั้นนะครับคือมันเกือบหายดีแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะเตรียมรับแรงกระแทกการลงคลิปได้เลยนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะลงคลิปแบบถี่ๆเลยนะฮะชดเชยช่วงเวลาที่ผมหายไปนะครับผมเรียกได้ว่าวันหนึ่งอาจจะคลิปถึง2คลิปอาจจะ3คลิปก็ดูก่อนนะครับว่าวันนั้นจะไงดีเนาะก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่งปืน QQ9 ในรูปแบบของสายบุกกันนะครับผมว่าควรจะแต่งยังไงดีนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับมาเลย <laughs> เสียงเอฟเฟกต์นะเสียงเอฟเฟกต์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวปืน QQ9 เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะฮะด้วยความที่มี damage แล้วก็อัตราลั่นกระสุนที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวเชียวซึ่งของแต่งที่จะทำให้ damage มันสูงได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยมันก็คือ magazine นั่นเองนะครับ magazine นะครับผมแนะนำเป็น 10 mm หรือมม 30 round reload นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage ถึง 15% นะฮะแล้วก็เพิ่ม damage มาอีกด้วยซึ่งมันจะเพิ่ม damage จากเดิมจาก 40 นะฮะเพิ่มขึ้นมาถึง 61 เลยนะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับโดยสิ่งที่ต้องแลกก็คือแรงดีดแนวตั้งนะฮะที่เพิ่มขึ้นมาถึง 10% ระยะเวลา reload ที่เพิ่มขึ้น 3% นะฮะแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงช้าลง 3% แล้วก็ระยะห่างการลั่นลดลง 10% นะครับผมถ้าสมมติมีคนถามว่าระยะห่างการลั่นเนี่ยที่เราลงไป 10% นะครับผมกับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะฮะผมบอกเลยว่ายังไง damage ก็คุ้มกว่านะครับเพราะมันเพิ่ม damage มาถึง 21 หน่วยเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับมันจะทำให้คุณมีโอกาสสังหารศัตรูได้เร็วและชัวร์กว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ของชิ้นถัดไปนะครับถัดจาก magazine นะครับผมเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น MIP Tactical Barrel นะครับโดยจุดประสงค์หลักที่ผมแนะนำให้ติดนะฮะคือลดระยะเวลาเล็งยิงไป 10% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา 5% เลยนะครับเพื่อทำให้การวิ่งบุกของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยมีข้อเสียเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นนะฮะผมแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนของความแม่นยำนะฮะความแม่นยำส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีผลตั้งแต่ระยะกลางถึงไกลขึ้นไปเท่านั้นนะฮะในระยะใกล้ความแม่นยำไม่เป็นผลกับเรามากนะครับ ถ้าสมมุติเราเห็นศัตรูเต็มตัวนะครับผมมันจะไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะครับเพราะว่าเป้าการยิงของเรามันใหญ่อยู่แล้วนะครับผมทำให้การยิงศัตรูของเราเนี่ยยังไงก็โดนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำที่ลดลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลกับเรามากนักนะครับเพราะเราเล่นสายบุกนะฮะอย่าลืมนะครับแล้วก็แรงดีดแนวตั้งนะฮะที่เพิ่มขึ้นมาถึงเกือบ 10% เลยถามว่าส่งผลไหมส่งผลมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้กดยิงค้างมากนานขนาดนั้นจนแรงดีดแนวตั้งพาปืนเราส่ายเด้งขึ้นไปไหนต่อไหนนะครับเพราะว่าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยความว่องไวแป๊บเดียวเองนะฮะคือซูมเสร็จปั๊บยิงศัตรูปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายจบแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถามว่าปืนมันจะเด้งไหมเด้งขึ้นนะฮะแต่ว่ามันจะเด้งขึ้นภายในระดับหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้เด้งแบบสูงมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแรงดีดแนวตั้งไปนะครับผมโอเคนะแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมคนไหนรู้สึกว่าปืนมันดีดเกินไปนะครับผมคือรับแรงดีดแนวตั้งไม่ได้เลยนะก็ให้ไปติดลำกล้องปืนอันนี้แทนนะครับผมลำกล้องปืน Mono Suppressor นะครับผมขอเรียกสั้นๆนะครับผมจะได้ประหยัดเวลาเนาะความสามารถของมันก็คือเก็บเสียงนะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาเล็งยิงไปถึง 7% เลยโดยมีข้อเสียแค่ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันจะลดลงไปนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อแตกต่างจาก MIP Tactical Barrel นะฮะที่ผมอยากให้ติด MIP Tactical Barrel เนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา 5% นะฮะอันนี้คือจุดดีมากๆเลยนะครับเพราะมันจะทำให้การวิ่งบุกของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันรับแรงดีดแนวตั้งไม่ไหวจริงๆก็ให้เปลี่ยนลำกล้องปืนไปติด Mono Suppressor นะครับผมอันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยเหมาะกับลำกล้องปืนอันไหนมากกว่ากันนะครับสามารถติดได้ทั้งคู่เลยนะครับเอาจริงๆแล้วเพียงแค่ว่าถ้าติด MIP Tactical Barrel เนี่ยมันจะวิ่งได้ไวกว่านะครับแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมติดที่เก็บเสียง Mono Suppressor เนี่ยก็จะทำให้สามารถควบคุมแรงแนวตั้งได้ง่ายขึ้นนะแถมสามารถยิงศัตรูแบบเก็บเสียงได้อีกด้วยต่างหากนะครับผมก็นี้ต้องลองไปใช้กันเองนะครับโอเคนะต่อไปนะครับถัดจากลำกล้องปืนเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับผมพันท้ายนะครับผมแนะนำเป็น YKM Combat Stock นะครับผมเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงมาถึง 12% เลยนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเลยโดยมีข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะจะลดลงนะครับผมตัวกระตุกเพิ่มขึ้นตัวกระตุกคืออะไรนะฮะคือสมมติว่าศัตรูยิงสวนมาโดนหัวเราเนี่ยเป้าเราจะเด้งขึ้นโป้งเลยนะฮะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราแต่งสายบุกอยู่แล้วนะครับและสายบุกทุกสายที่ผมจะสอนแต่งนะฮะจะมีความสามารถในเรื่องของการซูมไวเป็นหลักนะครับผมสามารถปิดชีพศัตรูได้ก่อนที่ศัตรูจะปิดชีพเรานะครับนอกจากจะเจอสายแคมป์นะฮะที่แบบเล็งเป้ารอเราเลยแบบนี้ก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับผมเพราะว่าอันนั้นเขาเล็งไว้รอเราก่อนนานแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องยอมเขานิดนึงนะในเรื่องของสายแคมป์นะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องชิงสายบุกให้เป็นประโยชน์นะด้วยการวิ่งไปจุดต่างๆแล้วก็ฆ่าศัตรูนะอย่าเดินเกมทางเดียวนะครับผมอันนี้คือข้อแนะนำสายบุกเล็กๆน้อยๆนะครับคืออย่าเดินเกมทางเดียวนะครับผมให้พยายามวนหรือเปลี่ยนจุดวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ศัตรูกะจังหวะเราไม่ถูกนะครับผมโอเคนะครับส่วนแรงดีดแนวตั้งนะฮะก็เพิ่มขึ้นมา 6.8% นะครับผมก็เพิ่มแรงดีดแนวตั้งไปอีกแล้วนะครับผมแต่ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าตัวแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันส่งผลกับเราก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเรามากขนาดนั้นเพราะว่าอะไรนะครับถ้าสมมติใครฟังตะกี้มานะก็น่าจะเข้าใจเนาะผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับโอเคนะต่อไปนะครับถ้าจากพันท้ายเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะฮะเรียกว่าเป็นใต้ลำกล้องที่ดีงามสุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไปเพียงแค่ 1% เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าลำกล้องปืนเราเนี่ยบวกมา5นะครับผมเพราะงั้นนะคะเท่ากับว่ายังไงเราก็ได้กำไรมา 4% อยู่ดีนะโดยมีข้อดีเรื่องลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะฮะผมก็จะพอจะช่วยปรับสมดุลตัวปืนให้กลับมาได้บ้างนะครับผมของอย่างถัดไปนะครับเป็นในส่วนของเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น OWC Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงเข้าไปอีก 8% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาเกือบ 10% ด้วยโดยมีข้อเสียเรื่องเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะฮะแต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าใครติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้เลยว่าเลเซอร์ช่วยเล็งเนี่ยผมอธิบายตลอดว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าการเล่นสายบุกของเรานะฮะเราจะวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะไม่ได้แคมป์นะครับผมการที่เราวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะมันจะทำให้ตัวเลเซอร์นะครับมันแทงขึ้นไม่ก็แทงลงนะครับผมจะไม่แทงลงพื้นนะครับแล้วก็ไม่แทงไปข้างหน้าด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะแคมป์จริงๆใช่ไหมฮะก็อย่าเล็งรอนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยศัตรูจะเห็นเลเซอร์ที่เราเล็งดักศัตรูไว้นะครับโอเคนะก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งปืน QQ9 นะครับผมในรูปแบบของสายบุกจ๋าๆเลยนะฮะเน้นความว่องไวเน้นการซูมไวเน้นความคล่องตัวและเน้นจบชีวิตศัตรูไวๆนั่นเองนะครับผม ถือว่าเป็นสโลแกนเล็กๆน้อยๆของปืนเลยกันนะฮะกับการแต่งแบบนี้ของผมนะครับก็ต่อไปก็เป็นในส่วน gameplay แล้วนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในส่วนของ gameplay เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
Capture the objectives. Enemy taking Bravo. Capturing Bravo. Enemy taking C. Capture Bravo. UAV recon ready for deployment. Enemy has C. We captured A. Captured A. Losing B. We've taken the lead. UAV online. Sentry gun ready for deployment. UAV online. UAV online. Losing Bravo. Capturing C. VTOL on standby.
Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Objective almost complete. Keep it up. UAV online. Losing A. Losing B. Lost Bravo. Friendly nuke is ready. Capturing B. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Losing Alpha. Enemy UAV spotted. Recon ready. Take those positions. We lost Alpha. Capturing Alpha. Capturing C. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Capturing Bravo. Captured Charlie. Capturing A. Capturing B. We're almost there. Keep it up. Captured B. Tied for the lead. We've taken the lead. UAV online. Losing Bravo. Enemy UAV spotted. Nice work. Get ready for the next round. Capture the objectives. UAV online. UAV recon ready for deployment. Captured Bravo. We've taken the lead. Capturing C. Capturing Alpha. Losing B. Enemy taking Charlie. Captured Alpha. Enemy has Charlie. UAV online. Friendly nuke launched. Friendly UAV launched. UAV online. Losing Bravo. Lost B. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Destroy the enemy's UAV. Capturing Bravo. Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Losing A. Capturing C. Captured B.
UAV online. Lost A. Keep on them. We'll win this one. UAV online. Capturing A. Friendly sentry gun deployed. We captured A. Losing B. UAV online. UAV online. Capturing C. UAV recon ready for deployment. Sentry gun ready to deploy. UAV online.
ก็คงจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการสาธิตการเล่นปืน QQ9 นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนค่อนข้างจะซูมไวมากๆเลยนะครับแล้วอัตราลั่นกระสุนก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแถมยังมี damage ที่สูงมากๆเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้นะไม่รู้ว่าในอนาคตจะโดน nerf อะไรมากอีกหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่ทราบเนาะแต่ตอนนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูก่อนได้นะครับผมก็สนุกๆนะครับผมปืนนี้ QQ9 นะก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะผมแต่ว่าก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าผมไม่ได้อ่านเนี่ยตัว YouTube นะมันคัดกรองคอมเมนต์นั้นออกเองนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะครับถ้าสมมติใครอยากจะสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปได้ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องกันด้วยนะครับผมเพียงแค่35 บาท ถือว่าเป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้เดินหน้าต่อไปได้นะโอเคนะครับก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะบุยบุย